หมกไตบ้าก็ลูกคนละพอสองนะขอเถอะ
คนเฒ่าที่บอกว่าเจอแหมแล้วขอเจอคนหนุ่มไว้
เฮ้ย
รับรอง พอไปนะพอไปนะ
เออ
ไปพูดแล้วไปพูดแล้วโอ้โอ้ ลุงโต้งพูดแล้วลุงแซม
คิงเกียมยกสูงขาวเลยไอ้แคม
เอา กูกับหมูเรื่องนี้ต้องกรรมการตัดสิน
เอาตัวลง
อันเอาอีคนหนึ่งก็ได้คะแนนสูงคนหนึ่งก็ได้คะแนนไกลอันเอาเป็นว่าสมันเกอร์
ไอ้อย่างจะมันคือ
เอออย่าง
เสมอกัน
โอ้
มาแล้วใจถ้าอันนี้มันมาชัดเจนอ่ะ
โอ้มันต้องมาชัดเจนอยู่แล้ว
ป้ากับบนเวทีก็ได้
ไปทีตีมวยเนาะเออได้ได้กะตีมวยเนอะ
เออ เออเออ
โอ้วันพุกนี่นะไอ้อย่าตีแต่คนเฒ่าเขานะไปเชียร์ไอ้เนอะพุกนะปะโทรับรองหุ่นอย่างอีกล้ามอย่างอีชนะแน่คนเฒ่าไม่เอาแหงไหนมาสู้ ชนะแน่
เออ ไอ้แคม ทิ้งมามาเล่าขวาดกันรับหลัง
ฮัลโหล
คนที่อู้ซึ่งหน้าไปเลย
คนเฒ่าแม่พ่อเพชรอ่ะ
แม่เฮ้ยรอมนี้น้อยคนนี้ก็มาเพมดจ้ะ
โอ้แน่นอนก็มาเตรียมตัวไว้
ยั่วอารมณ์หางอ่ะลูก
ไอ้เล่ เนี่ยก็ป้าจะตีกันมันพูกกันแล้วเตรียมตัวหรือยังเนี่ย
วันนี้ก็ได้ป่ะ
ไอ้เล็กเตรียมตัวเลยอี
มาต้องมาพูดหาฟิตไม่เป็น สามวันแล้วนะ
โอ้โห
มา
จะวันนี้เลยกะ
วันนี้ขอได้ไม่ได้ก็ได้
อันนู้นได้กะจะมาจะเอาวันนี้มาเนาะโอเคเนาะตีวันนี้เลยหูผลวันนี้เลยจะได้สบายสบายหน่อยแล้วจ่ายที
นะได้ป่ะคิงไม่ได้บอกได้ฮะขอถามด้วยมา
ปะโถเดี๋ยวหูการเดี๋ยวหูการ
เออมา มามาตาขามาตาต่ออารมณ์กันดีกว่าป่ะมา
มาได้กะ มาโชว์ทัพพดเนาะ
อ้าว
มา
มาพออารมณ์ป่ะ เขาว่าขโมยดีมันจะตีมวยจึงไอ้แซมสามมึงมันจื้อบากลัวภัยที่แผ่วเขาคอล่อแผ่วเขาซ้ายไอ้อันตรายสายนับขวานนอก ที่หัวแล้วก็ลองนึ่งเอาสาม มันก็เป็นมวยพลิกล็อกถ้าตีไอ้แค่มาหาจึงจะนอกจะเอาเข่าป๊อกหามเข้าโหงยะ
โอ้ไม่ใช่จะกลัวรุ่นขนาดนี้แล้วจะมีแหงตีว่า
เขาเล่าลือมัดเพชรชาคาดเอาตีนฟาดหน้าแข้งหน้าขาเขาห้องว่ามัดเหินเวหาไผ่จะมาสู้ไอ้แซมใด ถ้าว่าแขวชนิคุณบ่ตายมันจวนหาไปชกแถวไทยไฟ
โอ้โหคุยโวลงไปก้า
เอ้ย ไอ้น้อง
อันหมอกกับปู่แซมนี่บาท่ามาว่าห่างยังจักกาหน้าเขียวเตียวลมเกี่ยวว่าก็เว้าพอหัวเข้าว่าก็ปมบ่ฮู้จักผมอาจารย์ได้จมกองเลือดข้าว่าที่แล้วว่าชมจ้องเจ็ดสีฝีมือดีได้กู้ดุเดือดถ้าโดนมัดตกสลบป่าเมือดไผ่จะดุเดือดแคมโวไอแซม
เอ้ยมันก็ดูคนละพศว่าไอ้น้อง
ตีรัดดำเนินเป็นมวยกู้เอกถ้าขึ้นสเต็กไปบัทามาแยมมัดอเวจียังมีศอกแถมอันหมอกปู่แซมตะก้ามยังงัวยังเดี๋ยวว่าจะยาวจัดลาดตีนฟาดคอเดี๋ยวจะนอนงอตาเลือกตาค้าง
อันนั้นมันอดีต
และ
ลุงแซมแคมโวจะมาโชว์ฝีปาก เจ้าก็ยากจะหันกับตา มัดเพชรชาคาด มัดเหินเวหา ถ้าบหันกับตาภัยหาจะเจื้อ คนหนึ่งอวดเก่ง คนหนึ่งก็โวยบหันตีมวยตวยกันสักเตื้อ พอดูขี้ข้างอย่างกับซี่เลือแก้มเนื้อเหลือนังกับเอ็น คนใดชนะจะเอาเป็นป้อบ้าน ถ้าคนใดกันจะฮือหนังรถเข็น ห่อแก้มเนื้อเหลือกระดูกกับเอ็นข้างเหมือนแมงอีเล่น อู้เอ็นตึงบะเจื้อ ผมอย่างจักกะตาใส่มงมง แม่พ่อซี่โครงอย่างบะแหะเจือ
อันนี้นี่หมายถึงลุงแซมคนเดียวอ่ะเนาะไอ้นี่หุ่นดีเนอะ
มันมันจะเกี่ยวกับหุ่นไอ้แคม
เอ๊ะ
หุ่นเฮานะบ่าขอเรื่องของมารู้มาลองมารู้ไม่ดูไม่เห็น
โอ้โห
อ่าไผ่มาได้อยู่ห้องเย็นไผ่มารู้เรื่องป่ะอุ้ย
อะไร กลัวมันจะเปิ้ลส่วนจะสมอกตีมวยหลองโด่งนั่นนะหล่นตัวตีตัวอ่ะ
มาได้การน้องบอกคำ <laughs> บอกแก้วบอกคำน้องนุ่น
เนอะอื มใครหันอ่านสักกรรมนะ
<laughs> คอยดู
ยังเปิ้ลตีมวยหลองโด่งเนี่ยนี่ตีตัวหล่นตัวนี่พลายของเท่านี่นะอ้าวไปไร
ถ้าคะแนนไผ่นำบัวคำจะยกนิ้ว ถ้าว่าไผ่โดนหิ้วลงเปสนามไผ่จะโดนนอกไผ่จะโดนแหม ลงเปสนามแหมเข้าป่าเฮวน้องฟังแต่หูน้องดูแต่ตา เป็นอย่างขึ้นแม่บัดต้องแม่เกี่ยวต่างคนต่างเป็นเสือ สิ่งกระทิงเปลวไผ่ตึงบาเกี่ยวสักคน
ที่มาจองวัดก็เลยไอ้แคมโว
โอ้ปะทะอูดีเนี่ยจริงขึ้นมมวยเลย เวที
ถ้าไผ่ดีมีความสามารถเปิ้นจะประกาศคะแนนบอกผล มันตึงกันหนึ่งชนะหนึ่งคน ชนะ สองคนเป็นไปบาดได้ไผ่โชคดีก็มีรางวัลอย่างบัวแก้วบัวคำสัญญากันไว้
แน่นะเธอ
และเนอะ
ไผที่บาดที่บาดได้ตีกันเตื้อจะไปกับฟังเจือต้องรอกรรมการไผจะพลิกล็อกไผจะปัดติหารกรรมการเขาจะเป็นคนพอยกกะทีหนึ่งกับไผจักก็เป็นรองกันว่ายกกะที่สองอภัยจักก็เป็นต่อยังบ่ฮู้ไผจะโดนผ้าห่อกรรมการจะพอคือคะแนนสามคน
แต่แต่
มันอยู่ที่กรรมการ
ห้ามโกงนะ
เออมากอง
กะคะแนนอายุเนี่ยโร่เอานี่หนุ่มได้กินเกินแล้ว
แค่บ่ฮือครบตกบ่ฮือซ้ำมวยสามน้ำคำเดียวก็หู้ผลไผจะได้หามเต้นสุนสุนจะไปนี่บนตั้งพระสงฆ์กับองค์เจ้าคนหนึ่งก็จริงคนหนึ่งก็จริงไปจับหูคิงกับวันผู้กับเมื่อเจ้า
จัดเลยจัดเลยอย่างเงี้ย
จิม แลโน อ้าววันนี้ผมเป็นกรรมการเฮ้ยเอาวันนี้ไปกันเลยไปชกกันเลย
วันนี้เลยบอ
วันนี้เลย
มาแก้ตัวละ
ไปเลยไปเลย
ไปเดี๋ยวนี้ไป
ไป ไปเตรียมตัว
ไม่แล้วโอ้
ปากันกลางโต้งแล้วล่ะ
โอ้ได้ได้
อ่า
ตารางเก่าไปฮะ
โอ
ครับผม
ไป
้มันถึงพอมันแต่เกิดแล้วคนหนุ่มมกอิ่งนะแบบกลัวนะ
โอ้ย
เดี๋ยวผมจะโทรหาท่านสจงสจเพื่อมาเป็นเกียรติในงานตัวอ่ะ
พอเถอะ อ๋อ อ๋ออ๋อ
อ่าโอเคไป
ได้เลย
น้องนุ่นจะไปลืมสัญญานะ
น้องขอไปเป็นกรรมการเนอะ
สัญญานะ
กรรมละอ่อนเปิ้ลไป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 
ไปเอาตัวเก่าให้รอดก่อนไป
ไป
ลุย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 จุกรู เจอแน่จ้ะคนเท่านะเจอแน่เจอแน่
ไปเลย สวัสดีครับมิตรรักแฟนมวยทุกๆท่านวันนี้พบกับมวยคู่อาฆาตณสนามรุมกระทืบ
ลุมพินีลุมพินี
ลุมพินีเออสนามลุมพินีนะครับวันนี้เป็นมวยที่เรื่องของความรักนะครับผม Hello ladies and gentlemen let's get a cat heart head clap มวยไทย จะครับ Let's get a มวย Hello มุมแดง Let's get a มุมน้ำเงิน แล้วครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพบกับนักมวยมุมแดงครับ นักมวยมุมแดงวันนี้ได้ทำการฟิตซ้อมมาอย่างดีนะครับ เป็นเวลาสามเดือนกึ่ง นะครับ แฟนๆเป็นที่รักของแฟนๆมากเพราะว่าการชกของเขามีลีลาที่
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาเป็นลีลาที่มีความสวยงามนะครับ ถ้าเปรียบกับความหวานของขนมหวานก็หวานมากเลยครับ ขอเสียงปรบมือให้กับล่องแล่งแมงคอลั่นครับ ครับก่อนที่จะขึ้นสู่บนเวทีก็มีการไหว้ครูให้กับเวทีนะฮะ นะครับอันนี้ก็คือลีลาของล่องแล่งนะครับโอ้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  โอ้จะรอดวะฮะนักมวยกล้าจะขึ้นเวทีแต่ยังเป็นเต้าโบ๊ะเต้าบะพี่เลี้ยงไม่ไหนพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงโอ้โหครับผม
ป้านี่จะใส่มาอย่างล้ำเหลือเนี่ยเนี่ย ก็อันนี้ค่ะเยอะเยอะเยอะ เอ๊ะเดี๋ยวมันจะช่วยกันลักล้ำไปนั้นเดี๋ยวองค์นี้ก็ช่วยองค์นี้ก็ช่วยมันช่วยกันเดี๋ยวมันจะน่ะเดี๋ยวมันจะลุมตีกันนะนี่นะ
โอ้อ่านมา
ทอดน้องเนี้ยจะได้ตายก็ว่าแล้วเนี่ย
อ่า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 
ตอนนี้พี่เลี้ยงได้ทำการคุยกับนักมวยให้ถอดพระออกก่อนนะครับเพราะว่าพระมันลู่กันตีครับ
มานี่
ครับผม ขอเสียงปรบมือให้กับล่องแร่งแมงคอลั่นอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวเออมงคลน่ะลายปิ้นเออลายปิ้นเออ
มงคลคือ
ใช่มงคลก็พิษจะตีกันได้วะโอเคครับผมตอนนี้ล่องแร่งได้ทำการขึ้นสู่เวทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปพบกับนักมวยมุมน้ำเงินครับผมครับผมสำหรับมุมน้ำเงินของเรา
เก็บไว้เลย
มีชื่อว่าแฮมโวไฮโซล้านนาครับสำหรับการต่อยมวยของเขาเป็นมวยซ้ายนับขวาน็อกครับผมวันนี้เขามีความในใจที่อยากจะชกกับนักมวยมุมแดงเป็นอย่างมากนะครับและเขาได้ฟิตซ้อมมาอย่างดีครับผมตอนนี้ได้มาอยู่ที่ข้างเวทีแล้วขอเสียงปรบมือให้กับแฮมโวไฮโซล้านนาครับตอนนี้แฮมโวไฮโซล้านนาครับผมได้ทักทายแฟนๆอันเป็นที่รักของเขาและตอนนี้เขาก็กำลังจะขึ้นเวทีโอ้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 ต้องระวังนะครับเพราะว่าสนามเวทีของเราเป็นสนามจำเพาะโอ้โอ้พี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงนักมวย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 ครับพี่เลี้ยงนักมวยนักมวยได้สะดุดเชือกข้างเวทีครับผมครับตอนนี้
โอ้โหโอ้โห
ครับขอเสียงปรบมือให้กับแฮมโวไฮโซล้านนาอีกครั้งหนึ่งครับครับผมท่านผู้ชมผู้ทรงเกียรติและเพื่อเป็นเอกลักษณ์ของมวยไทยจึงต้องมีการไหว้ครูเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ขอเชิญนักมวยทั้งมุมแดงไม่ว่าจะเป็นล่องแร่งแมงคอลั่นและก็แคมโบไฮโซล้านนาได้ทำการไหว้ครูก่อนนะครับเชิญท่านมาพบกับการชกมวยคู่อาฆาตสำหรับล่องแร่งแมงคอลั่นเขามีฉายาหมัดเหินเวหามีน้ำหนักชั่งไว้เมื่อเช้านี้สองขีดกึ่งชกมาแล้วสองร้อยกว่าครั้งในการชกแต่ละครั้งเดินลงครั้งเดียวนอกนั้นเขาหามลงทั้งหมดเลยสำหรับแคมโบไฮโซล้านนามีฉายาว่าซ้ายนอกขวานอกน้ำหนักชั่งไว้เมื่อเช้านี้สองกิโลขีดปลายชกมาแล้วสองครั้งโอ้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 พอดีนักมวยของเราเป็นนักมวยใจร้อนนะครับ ตอนนี้ได้ทำการตบประภาพครับตบประภาพแน่ได้ล่อไปล่อไปล่อมาล่อไปล่อมาครับตอนนี้แล้วนักมวยทั้งสองก็มองสายตาส่งสายตาด้วยกันสายตาได้เป็นสายตาอาฆาตมากเลยนะฮะจากที่เราดูจากสายตาของนักมวยทั้งสองเฮ้ยระวังนะครับระวังระวังระวังนะครับนักมวยมุมน้ำเงินนี่ไม่ค่อยหันหลังไปมองมุมแดงนะครับต้องระวังครับโอ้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 ยโอ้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 ยต้องระวังนะฮะ ครับช่วงนี้สนับสนุนโดยชุดชั้นในตาลิงปิ้งเขียดของแท้ขาต้องเหยียดและเขียดต้องนอนหงายขอบคุณสายการบินมรสุมแอร์ไลน์ถึงเครื่องจะส่ายแต่คุณไม่ตายเพียงลำพังขอบคุณพัดลมยี่ห้อ เฮอริเคนลมแรงทุกครั้งที่เปิดหน้าผากเปิดคิ้วเตลิดหัวกระจายบิ๊กไอหายเกลี้ยงกระเจิงตั้งแต่เบอร์หนึ่งขอบคุณแป้งเย็นตางูจงอางเพียงทาไข่บางๆก็เย็นสะท้านไปทั้งพวงและสุดท้ายขอบคุณน้ำปลาตากบลบ มุมเสาของแท้ต้องมาหันพบเพราะพบมาลบมุมเสา ขอขอบคุณครับ เอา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 
ตาเอ็มถูกต้อง
เอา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 
เดี๋ยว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 ตาเอ็มถูกต้องตัดคะแนนตัดคะแนน
โอ้โหท่านผู้ชมครับตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเตะไปนานแล้ว เออ ตอนนี้ครับท่านผู้ชมอันผู้มีเกียรติและเป็นที่รักนะฮะตอนนี้นักมวยฝ่ายแดงนะครับโดนตัดคะแนนไปแล้วยี่สิบคะแนนครับผม
เอ
อ่ะ
อแล้วหาจะเหลืออย่างกี่คะแนนเนี่ย
<laughs> ไม่เป็นไรครับผมกลับเข้ามุมของตนเองครับ กลับเข้ามุมของตัวเองเพื่อทำการพร้อมที่จะชก ครับผม เชิญพี่เลี้ยงทั้งสองมุมนะฮะได้ทำการถอดมงคลให้กับนักมวยอันทรงเกียรติของเรานะครับ การถอดมงคลก็เป็นการเจิมให้นักมวย มีการชก โดยการที่ได้รับกำลังใจจากพี่เลี้ยงนะครับ โอ้โหโอ้โหดูไฟแดงครับคึกคักมากเลยนะฮะตอนนี้ครับผมตอนนี้ขอเชิญนักมวยทั้งสองฝ่ายยืนตรงกลางเวทีเลยครับ
เดี๋ยวครับ ใจเย็นครับใจเย็น
ครับผมเอ๊ะเอ
ใจเย็นใจเย็นครับเดี๋ยวหาคะแนนอีกรอบนะครับ
๊ะ ครับผม ครับผมขอเชิญสจ
พอพอครับพอพอ
เฮียบุญเลาะเจ้าของ โรงภาพยนตร์กุมมุมดราม่านะครับได้ทำการมอบ พวงมาลัยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับนักมวยทั้งสองฝ่ายครับผม
ใจเย็นครับใจเย็น เอ๊ะใจเย็นครับ
ปรบมือให้นักมวยมุมแดงหน่อยครับ ปรบมือให้กับนักมวยมุมน้ำเงินครับผม
เอ๊ะ
ครับตอนนี้เชิญนักมวยทั้งสองฝ่ายยืนเข้ากับ เข้ากลับไปที่มุมของตนเองนะครับ
เอ๊ะ เอ๊ะ มุมครับเข้ามุมครับเชิญมุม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 
ครับผมก่อนจะเริ่มชกยกที่หนึ่งนะฮะวันนี้เราได้ นำสาวสวยเซ็กซี่ในการ ประกาศว่าเป็นยกที่เท่าไหร่นะครับขอเชิญสาวสวยเซ็กซี่ขึ้นบนเวทีครับผม วันนี้เราได้นางแบบพิตตี้มาจาก ค่ายครับอีนะฮะอือหือแหม นะครับ เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างครับผม อือหือเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหนักมวยสายตามองไม่ลดละเลยครับ ครับผมขอบคุณครับสำหรับสาวสวยเซ็กซี่ครับผมตอนนี้กรรมการก็ได้เรียกทั้งสองมุมนะครับเข้ามาประจำการตรงเวทีนะเพื่อเรียกกติไก่นะครับ
กติกา
กติกาครับผมผมพูดผิดนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นครับผมตอนนี้กรรมการได้บอกกติกานะครับว่าควรจะทำยังไงครับ
นี่นี่ใจใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็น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  เอามือจุ้งเลยนะ ห้ามครบตกห้ามซ้ำขาห้ามเตะ
Okay.
ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นครับ ครับตอนนี้มาแล้วครับโอ้ยเฮ้ยโอ้ยไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นู่นไอ้ขวาไอ้ไปแล้ว
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ตีเนี่ย
อ๋อนักมวยดูเจอ นะครับตอนนี้เอาละครับออกแล้วครับล่องแรงล่องแรงมอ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 งจับจับพยายามจับมุมจับมุมโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยล่องแรงล่องแรงล่องแรงยังไงล่องแรงยังไงแคมโมแคมโมเข้าไปแคมโมเข้าไปโอ้ช่องเต้งส่งสายตาครับล่องแรงส่งสายตาหลบไปหลบมาคล้องไปคล้องมาตอนนี้แคมโมก็ยังไม่เข้าครับยังดูเชิงกันอยู่นะฮะตอนนี้เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วโอ้โหตอนนี้ล่องแรงเข้าไปนะครับดูเชิงกันโอ้โหแคมโมก็ชกซ้ายชกขวาชกขวาเตะขึ้นไปโอ้โหหลบได้อยู่ดีครับผมตอนนี้โอ้โหเห็นกวาดลานจัดไปเลยครับผมโอ้ยศอกไปแล้วศอกไปแล้วศอกไปแล้วโอ้โหตอนนี้ตอนนี้หลบแล้วหลบแล้วเอาละครับล่องแรงส่งสายตาหลบซ้ายหลบขวาหลบหน้าหลบหลังหลบหน้าหลบโดนไปครับโอ้โห หมดเวลาครับจบยกที่หนึ่ง
ยังมันน่าโวยเต้ไว้ว่านะกติกาไหม
โอ้โหครับผมโอ้โหล่องแรงหวุดหวิดไปนะฮะระฆังช่วยชีวิตครับผมตอนนี้พี่เลี้ยงทำการให้น้ำนักมวยครับผม โอ้ตอนนี้ให้น้ำมุมแดงครับให้น้ำมุมแดง โอ้ดูท่า โอ้โหโอ้โห ตอนนี้พี่เลี้ยงให้น้ำมุมแดงไปแล้ว
สอนมือ
อ่ะโอเคเนาะ
โอเค
โอเคอ่ะเดี๋ยวจะมีพี่เลี้ยงคนมาสอนมวยโอเคก่อน
อ๋อ ผู้ช่วยอ่ะ
ผู้ช่วย
อ่ะสบายป่ะ ลุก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 ก่อนเดี๋ยวกำกันเดี๋ยวกำกันฟันศอกนะฟันศอกนะตั้งการดีๆนะกำโค้งมาเออนี่ใส่เข้าใส่เข้าใส่เข้าเนี่ยเออต้องตีเข้าดีเนอะตีเข้าดีนะตีเข้าดีนะ ตีเข้าดีๆนะ
โอ้โห ผมว่านักมวยจะตาย
ลุกมาก่อนลุกมาก่อน
เพราะพี่เลี้ยงเขาเองนะเนี่ย
เอาชนะหรือว่า ใหญ่ห้ามการเนี่ยใส่ยิงแปลงนะอะไรแปลงนะว่าห้ามการเด้อ ไม่ต้องเถียงไม่ต้องเถียง เอาชนะชนะถ้าการโดนเนอะ บอบอบอ ชกต่อห้ามการห้ามการเด็ดขาด
ตอนนี้นักมวยทั้งสองฝ่ายได้ให้น้ำไปที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้จะเข้าสู่ยกที่สองนะครับผมยกที่สองนะฮะ โอ้สาวของเราก็ยังเดินอยู่นะครับ โอ้โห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  <laughs> โอเคครับผม ครับกรรมการเรียกมุมทั้งสองมุมนะฮะเตรียมเข้าสู่เวทีเพื่อชกรอบ
พร้อมยัง
ชก
พร้อมหรือยัง
ยกที่สองต่อไปนะฮะ <coughs> พร้อมนะครับผมพร้อมแล้ว ยกที่สองเริ่มขึ้นนะครับตอนนี้ครับตอนนี้ตอนนี้ครับตอนนี้ครับโอ้โหตอนนี้เอาแล้ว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 โอ้โหตีเข้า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 โอ้ยไม่ใช่ตีเข้าอย่างนั้น
สู้นะเจ้าสู้นะเจ้า
ตีเข้าแบบยังเออเอาเข้าเข้าตีกัน
ตีเข้าตี
บอกให้เขาบอกห้าตีเข้าอ่ะ
เป็นการสื่อสารที่ถูกต้องแล้วครับตอนนี้ครับเอานักมวยแคมโวแคมโวโชว์ลีลาอย่างดีแคมโวเนี่ยเอาละล่องแรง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 โอ้โหล่องแรงยังทำไม่ได้ครับตอนนี้มาดิตลกเต็มเต็มโอ้โหตอนนี้แคมโวล้มลงไปแล้วล้มแล้วกรรมการนับ
ตีเข้า
หนึ่ง สอง สามโอ้โอ้ อย่างมันนับจ้า ตาหาลืมเลยล่ะ
อ่ะมาใหม่กะ
อะไรวะนับใหม่ หนึ่ง สองลูกแรก สาม สี่ ลูกแรก เอ๊ะ
โอ้ระฆังดังพอดีครับโอ้โห หมดแล้วยกที่สองนะฮะตอนนี้ขอพี่เลี้ยงมานำมาแคมโวไปสู่มุมของตัวเองเอ้าทำไมกรรมการเอ้ากรรมการยกแคมโวไปแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โห
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงยกนี้วางยาแล้วขี่ข้ามการข้ามการเนอะ
ยา แล้วยายังบอก
เออเออไม่ต้องห่วงแต่วางยาละขี่ข้ามการ เออ
ชนะแน่เนาะ
ชนะแน่
อีกากูอยากเอาปูแชมป์ล้ม
ยังไม่ต้องเป็นห่วงเด้อตอนนี้นะ จับละ วางยาไปเรียบร้อยแล้วรับรองกูแซมชนะแน่ จับเลยกับนี่เด้อเด้อโอเคเนาะ
Okay.
ตอนนี้นักมวยได้ให้น้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เดินทางมาสู่ยกที่สามครับเป็นมวยคาดเชือกนะครับก็เลยมีการตัดสินแค่ช้าสามยกนะครับตอนนี้เดินทางเข้ามาสู่ยกที่สามขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับที่ร่วมรับชมการชกมวยคาดเชือกในครั้งนี้เอาเอาเอาเอ๊นักมวยคนนี้ยังไงนะฮะ ครับผมตอนนี้กรรมการก็ได้เรียกทั้งสองฝ่ายมาแล้วครับทั้งมุมแดงและมุมน้ำเงินนะฮะตอนนี้เข้ามาแล้วครับกรรมการเริ่มชกยกที่สามครับตอนนี้เอาครับลองแรกลองแรกมองไปมองมายกซ้ายยกขวายกซ้ายยกซ้ายยกซ้ายยิบตีโอ้โหเลือกเยี่ยมไปโอ้ตอนนี้ไงเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยครับเดี๋ยวครับตอนนี้ตอนนี้นะฟาดไปแล้วโอ้โห โอ้โหปรากฏว่าไม่ใช่นักมวยโดนน็อกครับเป็นกรรมการครับผม
หนึ่ง สอง
สอง
สาม
สาม
สี่โอ้โห
สี่
ห้า
ห้า
เอ้า
หก
หก
โอ้โอ้
เจ็ด
เจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวนักมวยทำไมไปนับกรรมการล่ะครับโอ้โหออกมาก่อนกรรมการครับลุกขึ้นมาครับลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาโอ้โหทั้งรองทงรองเท้าครับไม่เหลือแล้วเอาตั้งสติตั้งสติบ้านอยู่ทางไหนอ่าอ่าเริ่มใหม่ครับเริ่มใหม่เริ่มใหม่เอาเริ่มใหม่ครับเอาใหม่ครับผมชก
แปด
ไอ้แซมสู้ๆนะเจ้า
เริ่ม ยกที่สามนี่ยังไม่จบนะฮะเวลายังไม่จบชกแล้ว
ลุงแซมสู้ๆเจ้า
เอายังไงเอาทำไมไม่ชกกันล่ะครับเอาทำไมนักมวยทั้งสองฝ่ายไม่ชกกัน
เอ๊ะนะมาอย่างอ่ะ
เอาโอ้ ยนักมวยมุมน้ำเงินไม่เป็น
ไหวไหม
โอ้โหชกมาได้แล้วครับรู้ต้องแน่นอนครับอันนี้โอ้ขี้ไหลแล้วไหมพอกันไหมครับพอกันไหมกลับครับมุมกลับมุมเอานักมวยมุมแดงก็อีกคนแล้วครับเอาเอาเอานักมวยมุมแดงทำไมไม่เอา
ตื่นแน่โอ้ย
ทำไมไม่ตื่นเอาเอาโอ้โห โอ้โหเชิญกลับเข้ามุมครับเชิญกลับเข้ามุม เออตอนนี้ก็คือ เอาเป็นว่าการชกมวยคู่อาฆาตในครั้งนี้นะครับ ไม่มีการตัดสินครับเพราะว่านักมวยมุมน้ำเงินขี้ไหลเป็นน้ำเลยครับแล้วก็นักมวยมุมแดงก็หลับไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ อ่าขอขอบคุณไปทางผู้สนับสนุนหลักนะครับขอบคุณไปทางที่นอนแซตินรับทีมจ่ายเพราะที่นอนแซตินครับ
ตื่นตื่นตื่น
วันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ ไม่ไหวแล้วมั้ง พอแล้วล่ะ